ก่อนเก้าใหม่ก็คือสาบันคุณดวินิยัญชีพอาชีพเกี่ยกรจะต้องมีศักดิ์ศรีมีโอกาสเหมือนนักกฎหมายเหมือนนักบัญชีนักธุรกิจที่ต,ต,ตั้งสำน,กนักงานที่ปรึกษาธุรกิจและกฎหมายเราจะให้มีสำนักงานที่ปรึกษาด้านการเกษตร,ร,รเพราะระบบของการบรรดาวิทาชีพกับพราวิทยากาสรเนี่ยมาคู่กันในโลกนี้เราจึงร่วมมือในการสาร้าง เกย์กรรุ่นใหม่ที่เป็นทั้งศาสตร์เกษตรมีความรู้ความชำนาญผ,ผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญเนี่ยในสายของวิชาชีพโดยสถาบันคุณวิชาชีพอันนี้ร่วมกับานสำนักงานโยกงตรีนะครับเป็นองค์การมหาชนมันเป็นระบบ ISO ของการพัฒนาสปนตระกูลและวิทยาฐานาที่ได้ใช้ในทั่วโลกอยากปลูกสับปะรดอยากปลูกชมพู่อยากป,ปลกปูกออกล้วยหอมกล้ม่บลีคุณต้องจ้างเราในลักษณะของที่ปรึกษาพิเศษครับไม่ใช่วันละสามร้อยห้าร จ้างเหมือนที่ปรึกษาทางกฎหมายและธุรกิจนี่คือระบบใหม่ที่เราสร้างโอกาสหใ,หกกกกกใหม,ใหม่ให้กับธุรกิจและธุรกิจใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นและข้อมูลข่าวสารกี่กทั้งหลายตั้งแต่ต้นน้ำลาน้ำปลายน้ำที่เกี่ยวข้อ,ของกับภาคเกษตรกรรมของประเทศได้รับรู้รับทราบและเกิดมุมมองต่างเพื่อจะไปกําหนดก,กลยุทธ์ของการ,กป,ร,ารปรับตัวภาษาดนบริหารเรียกว่าการชี้ช่อง ราจะชินช่องให้รวยรืจจนนั้นก็แล้วแต่ว่าแต่ละท่านจะสามารถที่จะสร,ร้างการเปลี่ยนแปลงและตอบตัวได้มากน้อยแค่ไหนในการก้าวต่อไปของธุรกิจเกษตรที่ผมขึ้นหัวข้อไว้ว่า next s t e p ธุรกิจเกษตรไทยสู่อำนาจน้า,านอาหารโลกนันเพราะว่าผมมองเห็น 可以观看。Hey,